สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษาเช่นเดิมนะครับวันนี้คุณครูท็อปก็จะมาสอนนะครับในเรื่องของ การสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะครับยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองชีวิตและครอบครัวนะครับเช่นเดิมนะครับวันนี้คำว่าการสร้างสัมพันธภาพเป็นเช่นไรนะครับเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับ การสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวก็คือเมื่อเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัวนะครับครอบครัวครอบครัวหนึ่งทุกคนใน สมาชิกทุกคนในครอบครัวนะครับก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ เป็นครอบครัวที่มีความสุข เป็นการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวนะครับจึงมีความสำคัญ การอยู่ร่วมกัน ทำอย่างไรเราถึงจะมีความสุข สิ่งนี้เขาเรียกว่าสัมพันธภาพแต่ถ้าครอบครัวเรายังไม่มีความสุขเราจะเสริมสร้างตรงไหน ให้ครอบครัวของเรามีความสุขนะครับจะมีวิธีต่างๆนะครับเป็นการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวของเราให้มีความสุขเป็นครอบครัวที่แฮปปี้นะครับ ต่อมานะครับ ทุกคนนะครับในครอบครัวคือสมาชิกทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นตัวนักเรียนเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ทุกคนในครอบครัวต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง อย่างเช่นตัวเรา นะครับมีหน้าที่เล่าเรียนเรียนหนังสือ มีหน้าที่ช่วยงานพ่อแม่ มีหน้าที่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ส่วนผู้ปกครองนะครับหรือพ่อแม่เราหรือญาติผู้ใหญ่ก็จะคอยอบรม สั่งสอนนะครับให้เราเป็นคนดีให้เราเป็นคนเก่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอาเป็นใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในครอบครัวเรานะครับก็จะมีหน้าที่ ที่ทำที่แตกต่างกันออกไป ฉะนั้นแล้วนักเรียนนะครับเป็นเด็กนักเรียนมีหน้าที่เรียนต้องตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจเรียนหนังสือเชื่อฟังคำสอนของท่านนะครับและหน้าที่อื่นๆที่อยู่ในบ้านอันไหนที่พอจะช่วยนะครับ ช่วยทำงานบ้านให้พ่อกับแม่เรา ไม่ว่าจะเป็นการล้างจานการซักผ้าการหุงข้าวทำอาหาร เราช่วยเลยครับ อันไหนทำไม่เป็นเราก็ให้ผู้ปกครองให้คุณพ่อคุณแม่เราสอนนะครับอันนี้ก็คือการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวของเรานะครับ เด็กๆนะครับต้องให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะครับหรือญาติผู้ใหญ่นะครับให้ความเคารพอยู่ตลอดเวลานะครับมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะพูดจาไพเราะสุภาพ นะก่อนจะมาโรงเรียนนะครับเราก็ต้องยกมือสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับลุงป้าน้าอาหรือญาติผู้ใหญ่ของเรานะครับ เวลาเดินผ่านนะครับเดินผ่านผู้ใหญ่แล้วก็ก้มนะครับก้มลงนะครับก้มลงเล็กน้อยเพื่อที่จะเดินผ่านแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่นะครับอันนี้ก็คือ การสร้างสัมพันธภาพนะครับในครอบครัวนะครับ ทุกคนต้องพูดคุยและปรับความเข้าใจกันเมื่อเกิดปัญหา ถ้าหากเรามีปัญหาในครอบครัวของเรานะครับอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง อย่าเอาอารมณ์มาตัดสินปัญหาครับทุกปัญหาเรามีทางออกฉะนั้นแล้วทุกคนครับมานั่งคุยกันมานั่งปรับความเข้าใจต่อกัน อย่างเช่นเราไม่พอใจคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่ซื้อของให้เรา นักเรียนรู้หรือไม่ว่ากว่าพ่อแม่เราจะหาเงินมาได้แต่ละบาทนะครับ มันสำคัญขนาดไหน กว่าจะได้แต่ละบาทต้องเหนื่อยขนาดไหนนะครับฉะนั้นแล้วเราต้องรู้จักอดออม ช่วยพ่อแม่ประหยัด และนะครับและมีน้ำใจซึ่งกันต่อกันมีความเสียสละช่วยเหลืองานในครอบครัว นะครับมีสิ่งไหนที่ไม่เข้าใจเราก็ต้องปรับความเข้าใจ ถ้าวันไหนเห็นคุณพ่อหรือคุณแม่นะครับดูด่าว่าเราเราอย่าไปโกรธท่านครับเราควรปฏิบัติตามท่านเพราะสิ่งที่ท่านสอนเป็นแต่ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีนะครับเมื่อมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่ให้เราคุยนะครับให้เราเล่าให้พ่อกับแม่หรือให้ญาติผู้ใหญ่เราฟังว่าเรามีปัญหาด้านนี้นะแล้ว ผู้ใหญ่นะครับหรือพ่อแม่ของเราก็จะช่วยแก้ปัญหาอย่างเช่นนักเรียนนะครับอ่านหนังสือยังไม่คล่องนะครับ ก็บอกว่าคุณพ่อครับคุณแม่ครับมีเวลาบ้าง ว่างบ้างไหมนะครับช่วยอ่านตรงนี้ให้หน่อยมันอ่านว่าอย่างไรช่วยสะกดให้ฟังหน่อยแล้วเราก็ สะกดตามท่านนี่แหละครับเขาเรียกว่าการสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ เต็มไปด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่นะครับ เหมือนกับสิ่งที่ครูสอน มาก่อนชั่วโมงที่แล้วนะครับในเรื่องของครอบครัวนะครับอันนี้ก็คือการสร้างสัมพันธภาพนะครับ รู้จักกาลเทศะเคารพสิทธิ์ของตนเองนะครับ ทำ แต่นักเรียนนะครับห้ามทำตามใจตนเองจนเกิดเป็นนิสัยควรนะครับควรทำจิตใจให้ร่าเริงอยู่เสมอนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดกับตัวเราเพื่อที่จะสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวของเราอย่างแฮปปี้มีความสุขนะครับ ทำกิจกรรมครับเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับเราต้องมีกิจกรรมร่วมกันภายในครอบครัว เพื่อสร้างความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการทำอาหารการทำความสะอาดบ้านการดูหนังและอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ใดๆก็แล้วแต่นะครับให้เราอย่างน้อยนะครับอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเพื่อที่จะสร้างสัมพันธภาพของครอบครัวของนักเรียนนะครับให้มีความสุข เต็มไปด้วยความแฮปปี้นะครับการทำอาหารเราช่วยพ่อแม่ทำก็ได้นะครับสิ่งไหนที่พอช่วยได้เราก็ต้องช่วยสิ่งไหนที่เราทำไม่เป็นเราก็ต้องถามท่าน นะครับเป็นการ สร้างสัมพันธภาพที่ดีของครอบครัวนะครับ งานวันนี้นะครับสำหรับนักเรียนนะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนเขียนหน้าที่ของตัวเองนะครับที่นักเรียนขณะที่อยู่ที่บ้านว่า นักเรียนมีหน้าที่ช่วยเหลือหรือทำอะไรช่วยพ่อแม่หรือผู้ปกครองครับ ให้นักเรียนเขียนมาเป็นข้อๆก็ได้นะครับ อย่างเช่น เด็กชาย มานพนะครับ ช่วยพ่อแม่ซักผ้า อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเด็กหญิงแก้วตาช่วยพ่อแม่ล้างจานกวาดบ้าน เห็นไหมครับ อันนี้คือหน้าที่นะครับที่เราทำอยู่ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่อะไรก็แล้วแต่นะครับ นักเรียนจดมาเลยนะครับ จดลงในสมุดนะครับว่าเรามีหน้าที่ช่วยเหลือนะครับ ช่วยงานบ้านขณะอยู่ที่บ้านอย่างไร นะครับ คุณครูไม่กำหนดว่ากี่ข้อ ใครช่วยเยอะก็เขียนมานะครับ ใครช่วยเท่าไหร่เราก็เขียนตามที่เราช่วยงานขณะอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ขีดเส้นใต้นะครับ ตกแต่งให้สวยงามส่งมาทางไลน์ให้คุณครูตรวจนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับ การสร้างสัมพันธภาพในครอบครัว เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวข้อหมดเนื้อหาไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปในเนื้อหาใหม่นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีครับ